ไปจริงเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
นี่ใบ cer ที่
เพื่อให้ท่านค่ะ นี่ไซส์ท่านเลยเหรอคะ ไซส์ท่านเลยค่ะคิดว่าท่านเลย ค่ะจากกลุ่มแม่บ้านสกุลกันค่ะ อำนาจเจริญเป็นไม้มงคลนะคะ อันนี้สีเหลืองสีไม้มงคลไม้สมุนแล้วก็ความแท้ศิลปชาติค่ะ
ครับ
อีกสักครู่เดียวนะครับเราจะเริ่มเปิดอย่างเป็นทางการครับในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่
สวัสดีค่ะ
ครับ เมืองไทยครั้งที่ 42 ประจำปี 206 ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับให้กับการแสดงชุดเสน่ห์ความสุขไทยนะครับเราในโอกาสนี้นะครับขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่พิธีเปิดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ 42 ประจำปี 2567 ครับลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศลขึ้นสู่เวทีและกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ Please join
กับเรียนนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสิน ท่านเอกอัครราชทูต ผู้แทนภาครัฐและเอกชน สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้จัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย ครั้งที่ 42 ประจำปี 2567 Thailand Tourism Festival TTF 2024 ระหว่างวันที่ 28 มีนาคม ถึงวันที่ 1 เมษายน 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวเมืองไทย ครั้งที่ 42 ประจำปี 2567 Thailand Tourism Festival TTF 2024 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศ ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านเอกอัครราชทูตผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสมาคมท่องเที่ยวสื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ 42 ประจำปี 2567 ในวันนี้ รัฐบาลให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวและได้ตั้งเป้าหมายให้ไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว Tourism Hub ยกระดับเมืองรองให้เป็นเมืองหลักด้านการท่องเที่ยว ขยายโอกาสในการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว เพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน ด้วยศักยภาพของเมืองไทยที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม มีอัตลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชุมชน อันเป็นเอกลักษณ์และยังมีความเป็นซอฟต์พาวเวอร์หลายสาขาที่สามารถชูเป็นจุดขายของไทยได้ ศักยภาพต่างๆ เหล่านี้จะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนให้ประเทศไทย ก้าวไปสู่ความเป็น tourism hub ได้สำเร็จ ผมขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ร่วมให้การจัดงานในวันนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่น และผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนร่วมเที่ยวเมืองไทยไปด้วยกัน เพื่อร่วมสร้างความสุขแบ่งปันรอยยิ้ม และความภาคภูมิใจแก่พี่น้องชาวไทยในทุกภูมิภาค ขออวยพรให้การจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย บรรลุตามวัตถุประสงค์และร่วมสร้างสรรค์เศรษฐกิจของไทยให้เติบโตและส่งเสริมให้เมืองไทยเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศตลอดไป ผมขอเปิดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ 42 ประจำปี 2567 ครับ ขอบคุณครับ
นายกนะครับและเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีนะครับเพื่อประกอบพิธีเปิดงานในลำดับต่อไปครับรวมทั้งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับท่านสุดาวรรณวังสุภกิจโกศลครับ
Please remain. 3
3 2 1
2 1 เปิดแล้วอย่างเป็นทางการนะคะ สามารถที่จะมาเที่ยวชมงานกันได้เลย
คือสัญญาณแห่งความสุขเริ่มต้นขึ้นแล้วครับฝากสื่อมวลชนทุกท่านนะครับประชาสัมพันธ์งานเทศกาลเที่ยว
Until April the 1st from 10 a.m. until 9 p.m. at Hall 1 to 4 on the G floor right here at